สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม พ้อกับบ่าวพลสายจวดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมา กินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำตก ส่างจากโควิดพี่น้องเอ้ยก็ได้ให้ เขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ สั่งก๋วยเตี๋ยวเขา โควิดก็ตรวจก็ดีขึ้นพี่น้องเอ้ยจางๆละบ่เข้มละ ก็คือสิอีกมื้อสองมื้อก็คือสิ หายละพี่น้องเอ้ย ก็เลยคิดอยากก๋วยเตี๋ยว ก็เลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยพี่น้องให้ให้เขาไปซื้อมาให้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย มามากินแซ่บๆกับบ่าวพลครับผม นะครับพี่น้องเอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวกับบ่าวพลนะครับเด้อ เตี๋ยวเนื้อเปื่อยลูกชิ้นพี่น้อง สร้างจากโควิดพี่น้องเอ้ยโอ้หน้าดำคำเครียดเลยผม ติดโควิดโอ้แต่สิไข้เนี่ยพี่น้องเอ้ยตรวจมื้อเช้านี่ ขึ้นขีดเดียวขีดขีดสองจางๆ ก็คือจะไข้แน่มื้ออื่นก็คือสิจางแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อสองมื้อ ก็เลยอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยให้เขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ เตี๋ยวเนื้อเปื่อย มากินแซ่บๆกับบ่าวพลครับผมพี่น้อง อืม ขาตั้งกล้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ยตั้งนั่งหม้องกักตัว อืม แซ่บๆครับ ตั้งกล้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ตั้งบนเก้าอี้ ภาพเลยบ่ชัด พริกเผาขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพริกเผาเผ็ดขนาด อืม ผมเผาก็บ่ได้ตัด หนวดก็บ่ได้โกนพี่น้องเอ้ย ติดโควิดมาห้าหกมื้อ บางคนก็ สามมื้อสี่มื้อก็ตรวจก็บ่เจอแล้วอันนี้บางคนมื้อที่ห้าแล้วตรวจก็ ขึ้น ขึ้นตัว C ก่อน แล้วก็มาค่อยมาขึ้นตัว T จางๆพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็คือสิ ดีขึ้นละมื้ออื่น กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆพี่น้องเอ้ย ตั้งบนเก้าอี้ตั้งเทิงเก้าอี้ภาพมันเลยไกลโพดมันจ่อโพดพี่น้องเอ้ย เนี่ยบ่ค่อยเห็น อืม ฮ้อนเอาแท้ๆพี่น้อง อืม อืม ถือเอาโดดเนาะพี่น้องเนาะ เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนพี่น้องเอ้ย ถือเอาโลดคือสิเห็น เนื้อเปื่อย อืม กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิกินยาพี่น้องเอ้ย ติดโควิดห้าหกมื้อ บ่ได้ไปไสเลย หน้าดำคล้ำเครียดเลยหนวดก็บ่ได้โกน อืม อืม เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้องเอ้ย โสมเลยติดโควิด พริกเผาก็เผ็ดขนาดพี่พี่น้องเลย อืม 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 สวงเลยพี่น้องเลย มื้ออื่นบ่าวพลสิตรวจอีกรอบนึง ว่า มันสิขึ้น หรือมันสิจาง มื้อก่อนมาพ่นตรวจมันขึ้นตัวที่เข้มๆเลยล่ะแล้วก็มาตัว C พอผ่านมาสองมื้อบ่าวพลมาตรวจมื้อนี้ มันขึ้นตัว C ก่อนก็คือเชื้อมันก็สิจางแล้วล่ะแล้วมันค่อยมาขึ้นตัว T จางๆแนมแนมก็บ่เห็นหรอกตัว T คือขึ้นตัว C แต่ว่าก็ยังคงจะมีเชื้ออยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่าวพลสิตรวจมื้ออื่น ก็เลยคิดอยากก๋วยเตี๋ยวให้เขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา เนื้อเปื่อยน้ำตกโอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย เทิงเผ็ดเทิงร้อน กักตัวอยู่บ้าน บ้านนาบ้านทง อยู่เขาฉกรรจ์พี่น้องเอ้ยสระแก้ว ครับผม เอาไว้มื้ออื่นพี่น้องแล้วบ่าวพลสิแจ้งผลการตรวจอีกทีนึงครับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามา รับชมให้เกียรติเข้ามารับชมช่องบ่าวพลสายจวด จังได๋ก็ฝากด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพลสายจวดด้วยครับผม สวัสดีครับ